พูดอะไรกันไว้คะ
พี่แก้มขึ้นมา ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันเหรอครับเชิญครับผมพี่แก้มเชิญครับ
เธอเป็นหน้ากากดอกไม้นะวันนี้
ครับผม ชื่อดอกว่า
ไม่ได้คิดมา
ก็น่ากากดอกไม้ไงเนี่ย
แหมพี่ก็เออาส่ง
อะไรอ่ะ
พี่คิดว่าผมเป็นคนหัวไวขนาดนั้นเลยฮะ แหม ส่งมาเออเป็นไง
ดีไหมคะเมื่อกี้ บอยแบนด์ดีไหมคะ
ดี ดีมากเต้นได้พร้อมเพรียงที่สุดแล้ว
ดีไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่มากเลยพี่ถามคนดูได้เลย
ดีใจค่ะ ดีนะคะดีใช่ไหมคะ
อยากร่วม
อะไรคุณโบกมืออะไรกันคะ
อยากร่วมเต้นกับพวกเราไหม
ดี
อะไรวะตอบไม่ตรงคำถามเนี่ย
อยากร่วมเต้นไหม
อ่ะคนเราถามอยากร่วมเต้นกับด้วยกันไหม
มีแค่อยากหรือไม่
ดี
ก็ดีไงคะก็อยากไงคะ
อยาก
อ๋อดีอยากเต้น
ใช่ แต่ขอเกิร์ลกรุ๊ปบ้างได้ไหมคะ
ชีวิตผมเนี่ย ไม่เคยปฏิเสธเลยพี่แก้ม
เกิร์ลกรุ๊ปเพลงอะไรพี่
ยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียว
เกิร์ลกรุ๊ปเพลงอะไร
แม้ พี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เออใครจะมาแบบว่าเออนี่ไม่ใช่ในรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะให้มาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็ไม่ถนัดจบถูกป่ะ เออ
ไม่ถนัด
เออไม่ถนัด
อืมอืม
ถนัดถนัดอะไรล่ะป้าบอกขอแตะเออ
อ่ะเหลือคน
เพลงอะไรคะขึ้นเลยค่ะเพลงอะไรคะ
อะไรครับ พร้อมมากค่ะ
เอาเอางี้เอาเพลงที่ทุกคนร้องได้ดีกว่าแล้วก็เพลงที่ทุกคนจะช่วยกันร้องกับพวกเราและเนื้อหาดีๆ
อ่าดี
โอ้ยเมื่อกี้ก็ร้อง
ด้วย
ครับ
ได้กันเต็มเลยครับร้องนำด้วยเมื่อกี้เนี่ย
อืม ใช่
จริงๆน่ารักมากเมื่อกี้
เป็นนักร้องนำก็คือนำท่อนไปก่อนแล้วเลย
ใช่ นี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยากถ่ายรูปด้วยเนาะเช็ดเช็ดเหงื่อหน่อยเนาะ
เออ
คุยคุยก่อน
คือเราจะเซลฟี่
ไม่ไม่จะเซลฟี่กับทุกคนถ่ายรูปกับทุกคนเลย
ได้ครับ
อ่า
อ่าได้เซลเลยไหมหรือ
ครับ
จะจะหลังเพลงหรือว่าเซลเลยไหมน่า
ว่ายังไง
เซลเลยก็ได้
จะได้แบบเออ
เซลเลยก็ได้มีคนเยอะหน่อย
เออเออ
เราจะถ่ายรูปกับทุกคนโดยที่เราไม่ถามว่าอยากถ่ายกับเราไหมนะฮะ
อ่า
ใช่
ขออนุญาตบังคับ
ตรงนี้
เราบังคับขออนุญาตบังคับ
เราจะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่บนเวทีคะตรงนี้
ครับ
อ่าโอเค
ไหมคะ
ขออนุญาตมองกล้องพี่แก้มนะเป็นกล้องที่แพงมากๆนะครับผม โอ้โห
อ่า
เพิ่งถอยมานะครับผม
ที่กล้องนี้ตัวนี้ก็เนี่ยไร้ค่าตัวนี้
อืม
ไร้ค่าไร้ค่า
อะไรก้าอะไรก้า
ไร้ค่า
พูดให้เกียรติแบรนด์หน่อยค่ะ
ไร้
อ่าทุกคนครับถ่ายรูปกันหน่อยนะครับผม
ก้าอะไรก้า
รบกวนนะคะทุกคน
ทุกคนนะฮะ
แสงได้ไหมคะจริงๆถ้าลงไปตรงนี้นะคะแสงจะดี
อ่าด้านบนครับชะโงกหน้าลงมา
แสงดี
ดีใช่ไหม
ครับ
มากแสงดีมาก
แสงดีมากข้างบนค่ะยิ้มค่ะ
แสงดีมากครับกล้อง
เข็นข้างบนไหมอะพี่ข้างบนติดติดข้างบนได้ไหม
นั่น โถเอ็นดู ข้างบนยิ้มนะครับ
ข้างบนน่ะ เออข้างบนเห็นแล้วข้างบนเห็นแล้ว
อันหนึ่
อันนับ
ชูไม้ชูมือได้นะ
งทุกคนทุก
หนึ่ง
ครับผม
คนเฮนะคะหนึ่
หนึ่ง
งสองสาม
เฮ้
เฮ้
อ่ะอีกเอาอีก
อันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไปไหนกันหมดเนี่ย
โอเค นั่นน่ะสิ
ฮะเสียงไปไหน
เขาเก็บไปร้องเพลงกับเราไง
ได
เก็บมาร้องเพลงกับเรา
้
ใช่ไหมครับ
เออ
น่ารักมากนะครับผม
เหลือเหลือสองเพลงสุดท้ายแล้วพี่
อืม
เฮ้ยเพิ่งมาเอง
ทำไม
จะรีบไปไหนตั้ม อยากฟังกันนานๆไหมครับ ผมก็อยากอยู่กับคุณนานๆอ่ะร้องเพลง
เอาร้องเพลงสิคะรออะไรคะ
เนี่ย
เชิญค่ะ
ชอบการที่พูดไปปั๊บเข้าต่อยังไงวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พูดอะไรออกไปนะพี่
อ่ะเพลงต่อไปนี่แหละเพลงที่ทุกคนจะได้ร้องด้วยกัน
เข้าต่อไม่ถูกฮะเพลงอะไร ครับผม
แล้วมีเป็นเพลงที่เนื้อหาดีมากมาเลยค่ะ
ครับผม ครับผม มา
ทำไมโหอ่ะ
ทำไมร้องอย่างนั้นเหรอวะ พวกเราไม่มาเหรอ
มีใครบางคนที่ความพยายาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่
เยี่ยมมากผมเชิญครับ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมจ๊ะ สุดยอดมาก
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจเสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ขอมือสุดตัวเลย
อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้ อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีบางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังต้องไม่เสียใจ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจมากจริง
อย่างน้อย
ทุกคนดูมีความสุข
ใช่ครับผม
ครับ ผมแต่ผมข้องใจอย่างหนึ่ง
ทำไมครับ
ทำไม
ขึ้นเพลงมาด้านซ้ายโหดังมากกับเพลงอย่างน้อย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ถามคำเดียวไม่ถูกกับบิ๊กแอสมิดหรือว่าไม่ถูกกับพวกผม
หรือว่าเพิ่งฟังมาเหรอ
คุณฟังมาช่วงบ่ายเหรอ
ไม่ถูกกับพี่แอ ไม่ถูกกับผมนี่แหละครับผม
ทำไมพี่เกิดอะไรขึ้น
เล่าให้ฟังซิ
ก็ส่วนใหญ่แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นเพลงความหมายดีๆที่เราจะร้องแทบทุกงาน
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยโอเค
แต่งานนี้ก็ไม่เหมือนที่อื่นไงงานนี้ร้องสี่คน
ใช่ครับ
ใช
ไง
ใช
ใช่
่
ร้องสี่คนไม่เหมือนกัน
่
เออ
หรอก
ไม่เหมือนกัน
ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมดหรอก
เออ
ทุกๆวัน
คุณเปรม
แหม
คุณเปรม
มันก็สวยงามอย่างที่มันเป็นนั่นแหละแม่แม่พลอย
เออไม่พลอย
คนไหนคือแม่พลอย
ไม่รู้เหมือนกันครับผมที่เห็นอยู่มีแต่แม่พลุยนะครับผม
แหม
เออแหมทำเป็นพูดเบื่อเบื่ออย่างน้อยเขาก็ร้องอย่างน้อยทุกงานก็เห็นไปกันทุกงานแหละ
เออไม่เห็นจะ
เออ
ครับ
เบื่อเลย
เออเอาล่ะเพลงสุดท้ายไหมพี่